กรรมการนะเขาถอยเรื่อยๆฮะ ไอ้นักก็นักก็รู้ตัวหมด ถึงเอานานๆดูอะ
เราเดินทางมาถึงคู่ที่9 เก่งรักศักดิ์แสงทอง
โอ้ แล้วน้องเจ๊กไม่ได้ไปนะ เหมือนกันมาอะไรไม่ได้มาป่วย แต่ไปดูน้องเจ๊กก็ดูดินะเนี่ยฝีมือ
ประธานทีมงานของนี่เลยนะอิคคิวซัง
นี่คนละมวยต่อไปปีน้อยเนาะ
สิทธิ์ช่างเอ๋ กงไกรลาศ
นู่นไปโกงไปหลักเลย
เอาจะไปทางไหนก็รีบไปเลย นะ วันนี้แดงมาแทนเก่งเล็กศักดิ์แสงทองนะ อะไรนะ กบน้อย โอ้โหมันน่าไปพัดเทศน้อง กบน้อยนะมาแทนเก่งเล็กศักดิ์แสงทอง
มาแทน
นะครับ นั่นคือทางเอฟซีซัง คุณเคยดีนะฮะ มีนับมีนับ สำหรับทางเอฟซีซัง กบน้อยมาจากไหนแล้วจ๊ะ อ๋อ จำได้แล้ว ผู้บรรยายเคยเห็นแล้ว ออกขวาของอิคคิวซังขวาขึ้น หกคู่ละมีนับมีนับ แทบบอกว่าไม่ได้ทำงานเลยเนี่ยหนาว เฮ้ย เฮ้ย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 ตายมึงอะมึงอะตาย มึงอะตาย ตายมึงอะเอามึงตาย เอา ลูกชูซังแยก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 หลังแยกหลัง โอ้ บอกแล้วว่ามีนับมีนับเล่นกับใครมาเล่นกับคนน้อยเหรอ เอา ลูกชูซัง
ออกช่วย เข้าขาไง
ออกไหนออกได้คู่นี้ขวามาขวาขึ้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นกับใครเล่นกับใคร อิคคิวซังเหรออิคคิวซังเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียบ เสียบซ้าย เสียบซ้ายอิคคิวซัง กรรมการแยก โอ้โหรูปร่างดูเหลือเกินกบน้อย อิคคิวซัง ตัดล่างโอ้ย ขวาตรงโอ้โหจังหวะนี้เกือบไปอิคคิวซังเกือบไป เล่นกับใครไม่เล่นเหรอเล่นกับใครไม่เล่นเหรอเล่นกับใครเหรออยากตายเหรอ เลย เลย อะไรลูกกระเดือกเหรอ เอากรรมการเขาหยุดก่อนหยุดก่อนหมอทำงานได้แล้วนะลูกกระเดือก โอ้โห น็อกด้วยการต่อยลูกกระเดือกนะฮะ ลูกกระเดือกไม่ใช่ค้าง โอ้โหตอนอะไรหายใจไม่ออกเหมือนกันนะลูกกระเดือก บอกแล้วว่าคู่นี้มีน็อกไปนับอิคคิวซังนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วต่อยที่ไหนน็อกที่นั่นนะ
หลอกก็ลูกลำจริงสิ
นะ โอ้โหผู้บรรยายนี่จับเป็นไกลลาด นะผู้บรรยายก็ไปเคยพบเคยปะมาแล้วนะชัยมงคลเล็กศิษย์ช่างเอ๋ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ วันนี้ กับทางทีมงานของมังกรดำ มังกรดำศิษย์ครูเจี๊ยบนะครับจากนครไทยพิษณุโลก ก็จับตาดูกันเอาเองนะเวลาจะเล่นข้างไหน แต่แดงเนี่ยชัยมงคลศิษย์ช่างเอ๋ ถ้าฟังชื่อฟังค่าย มันก็ธรรมดา แต่ทำไมใส่กางเกงพอพาน49มาได้อย่างไร ตรงนี้แหละ เอากางเกงนี้มาได้อย่างไรเดี๋ยวตามกันต่อ นะ ชัยมงคลศิษย์ช่างเอ๋ หน้านี่ปักไทยแดงเล็กนะพอพาน49ไม่รู้ว่าเอามาได้อย่างไรขโมยเขามาหรือว่าอย่างไร <laughs> เดี๋ยวตามดูฝีมือชาติทูจอ นะ แต่ผู้บรรยายเคยเจอที่โกงไกลามาแล้วนะ อ้าวทีมงานแดงนะที่มาวางไว้ 1,000 บาทเมื่อกี้นะเอาคืนไปเลยนะ ถ้าไม่เอาคืนเดี๋ยวนี้ผมเก็บนะยึดนะ1,000 บาทเสร็จ ดูกันเอาเองนะ ไอ้ที่เห็นนะก็บางทีก็ไม่ใช่นะ <laughs> อาจจะเป็นภาพลวงตา นะ มังกรดำศิษย์ครูเจี๊ยบนะ คู่นี้ถ้ามังกรดำมาเต็มๆก็ยากอยู่นะ ชัยมงคล นี่คือชัยมงคลศิษย์ช่างเอ๋ทำไมถึงเอากางเกงพอพา49มาใส่ได้อย่างไร ตามกันต่อ หรือว่าเขาจะไปอยู่ตรงนั้นมาจริง หรือว่าจะขโมยกางเกงเขามาใส่ จับตาดู มันอยู่ที่มังกรดำละ ถ้ามังกรดำไม่กลัวไม่ถอยให้นี่ก็ยุ่งอยู่ได้รูปร่างที่ได้เปรียบใหญ่หนา ถ้าดูกันจริงมวยขนาดนี้มังกรดำไม่เป็นรองแน่นอนอยู่ที่จังหวะมวยฝีมืออยู่ที่แดงฝีมืออยู่ที่แดง ความเป็นมวยฝีมืออยู่ที่แดงน้ำเงินก็ไม่ธรรมดาละโอ้โห ยิงหมัดขวาของชัยมงคลศิษย์ช่างเอ๋ซ้ายขึ้นมังกรดำเอาละถ้าเป็นแบบนี้เอาละเอาละ ถ้าเป็นแบบนี้เอาละถ้ามังกรดำไม่กลัว ซ้ายหน้า ฝีมืออยู่ที่แดงแน่นอนละความหนักหน่วงอยู่ตรงไหนเนี่ยฝีมืออยู่ที่แดงละ ระวังระวังถ้ากรรมการเขาไม่แยกกาย จับทำไมไม่ต้องจับ ออกขวานี่มังกรดำขวาโต้โต้ด้วยขวา ชัยมงคล แค่นั้นแหละ ใหญ่กว่ากันเยอะใหญ่กว่ากันเยอะเนี่ย ใหญ่กว่ากันเยอะเนี่ยใหญ่กว่ากันเยอะเนี่ย มังกรดำเดิน มังกรดำเดิน ไม่ถอยเสียอย่างใครจะทำอะไร ออกซ้าย เต็มเลย นี่แหละถ้ามังกรดำไม่กลัวเนี่ยชัยมงคลก็ยุ่งอยู่ ฝีมืออยู่ที่แดง ฝีมืออยู่ที่แดงความหนักความหน่วงอยู่ที่ไหนอยู่ที่ ยิงหมัดขวา เพื่อขวามังกรดำ เอาละสู้ได้สู้ได้แบบนี้ ระวังกระจับหน่อยระวังกระจับหน่อยนะ ไม่จำเป็นไม่ต้องเล่นอะไรก็จับเอาแบบเน้นๆนะ เอาให้มันใสเอาให้มันโปร่งแบบนี้แหละ หมดยกหมดยกหมดยกนะ ระวังกระจับหน่อยนะอย่าให้กินเล็กกินน้อยนะอย่าเก๋านะเวลาเล่นนะอย่าให้มาโดนกระจับนะครับ นะทางดาบชาตินะครับคนต้องเสลียบพระบ้านเฮาพระนะครับ ชัยมงคลแดงมังกรดำน้ำเงินยกที่สอง เอาให้ชัดเอาให้ชัด จับตาดูจับตาดู ชัยมงคลหรือว่าจะเป็นมังกรดำดำดำล็อกเสียบ ใหญ่กว่ากันเยอะ บอกเลยว่าสูงอยู่ที่แดง หนักอยู่ที่น้ำเงินอยู่นอกจะเป็นอย่างไร ถ้าอยู่นอกจะเป็นอย่างไรเข้ามาจะเป็นอย่างไรตั้มล็อกเสียบขวาขวาเป็นขวาของมังกรดำ ล็อกล็อกเสียบซ้ายซ้ายมังกรดำซ้าย เอาละ ทีมงานมังกรดำเขาเดินไปเลยเดินไปเลยช้าชักช้า นั่นแหละนั่นแหละ เอาให้ไวเลย เอาให้ไวเลย เสียบขวามังกรดำ นี่แหละ ขวาเตะวิ่งมาขวาจับ ล็อก ไม่ใช่กรรมการแยก เอาให้ไวเลยยกที่สองมือเท่าไหร่ปั๊มไม่หมดออกซ้ายไถมาคนขวา มังกรดำล็อกประกบไป ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ เอาละเว้ยเอาละเว้ย มังกรดำเดินเข้าไปถี ล็อกเชือกได้หรือไม่เชือกเชือก เร็วเร็วมีเท่าไรใส่ให้หมด อย่าให้มันคาอกคาใจ คาอกคาใจลุกเชือกได้หรือไม่ เอาเฮ้ โอ้โห มังกรดำ ออกชัยมงคลออก มังกรดำชัยมงคล ลุก ได้ไหมเสียบขวา ขวางหน้าเสียบขวามังกรดำเสียบ เอาละสุดยอด สุดยอด เอาสินะเอาสินะกระจับเหรอกระจับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับกระจับจับล็อกล็อกล็อกเสียบขวาโอ้ เร็วเร็ว เร็ว ขวาขวาเตะขวาเตะวิ่งมาขวาซ้ายด้วยศอกขวาขวาของมังกรดำขวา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 มังกรด ขวามังกรดำโอ้ เล่ เล่ ปักเงินเฮ้ยจะหนีไปไหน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  เฮ้ยปักเงินเอา เอา มังกรดำเป็นต้นไปชนคนวางแค่ขวาไม่ถึงซ้ายเดินวิ่งไปขวามังกรดำ ขวางหน้า หมดยกหมดยกโอ้ยคุณพระระฆังช่วย ชัยมงคล เอาละเว้ย
กำลังไม่ไหว
โอ้เป็นแต่อาจารย์สอนมวยมั้งเนี่ยโอ้โหมวยที่ระเบิดก็เพื่อชื่อ
อยู่ใครหน่อย
โอ้โห เว้ยมันเป็นอะไรเอ่ยอยู่ในกอไผ่แล้วค่อยนี่ เราบอกว่าพอพาย49ได้มาได้อย่างไรเอามาจากไหนเอามาจากไหน เฮ้ เฮ้ เสียหมู หมูหยดต้องเป็นเยอะรู้มากเสียมากรู้น้อยเสียน้อยโอ้โห โอ้โห บางความดำชัยมงคลชัยมงคลต้องเอาดำขึ้นมาขวาซ้ายบวกแล้วขวาซ้ายขวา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 โอ้โห โอ้โห เล่ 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 เฮ้ยปากกันนั้นเฮ้ยปากกันนั้น หนึ่งศอกมาเสกเส้นขวาของมังกรดำสับล็อกขวางหน้าได้หรือไม่เสียบขวาได้หรือไม่ โอ้โห เริ่มจะติดประตูตีแนวแล้วเริ่มจะติดประตูตีแนวแล้วขวาของชัยมงคลเสียบแล้วศอกขวาเสียบขวามังกรดำเตะเตะขวามังกรดำเอาละเอาละ มังกรดำต้องเอ้ย
ทำไม่ดีไม่เจอ